ความสวยเรื่องและความสูงเป็นที่หนึ่ง
น้ำตกโกรกอีดกรวบตึง หนึ่ง นาที เริ่มแรกเราก็เริ่มที่วิสาหกิจชุมชนนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่จุดเริ่มเดินนะครับ ตลอดทางเดินของวันนี้เราก็ลุยน้ำกันตลอดเวลาเลยครับ ที่นี่แบ่งการเดินเป็น สอง ช่วงนะครับ มีช่วงทางลาดแล้วก็ช่วงทางชันนะครับ ทางลาดประมาณ สอง กิโล ทางชันประมาณ สอง กิโลนะครับ แต่ทางเดินก็คือลุยน้ำตลอดเวลาแบบนี้เลยครับ วันที่เรามาตรงกับเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะประมาณนี้เลย อ่ะนี่มาถึงแล้วชั้นหนึ่งนะครับ นี่เราข้ามน้ำตรงน้ำตกที่ชั้นหนึ่งนะครับ น้ำตกโกรกอีดกจะมี เจ็ด ชั้นนะครับ เราจะเดินไต่เรื่อยๆไปจนถึงชั้น เจ็ด ที่เป็นจุดไฮไลท์นะครับ หินทางเดินก็ค่อนข้างลื่นนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ อ่านี่ถึงทางชันแล้วนะครับ เดินไปเรื่อยแล้วก็ถึงชั้น หก แล้วนะครับ จะมองเห็นชั้น เจ็ด ไกลๆ และแล้วก็มาถึงชั้น เจ็ด ครับ คนเยอะนิดนึง อันนี้น้ำตกสวยมากครับ ตรงนี้ต้องรอคิวถ่ายนิดนึงเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับ สุดท้ายนี้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ที่นี่เปิดแค่ปีละครั้งนะครับ
So beautiful and bright. ที่สระบุรี